วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พิสูจน์ว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งจะเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่งเนี่ยมันมีความสำคัญกำหนดทิศทางในทางการเมืองได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ
ค่ะ จริง ๆ คือสำคัญนี่ทุกแมตช์เลยนะคะ
อธิบายคุณผู้ชมก่อนจริงๆวันนี้นอกจาก
ค่ะ
วาระเรื่องการโหวตนายกพอมันเลื่อนออกไปเนี่ยมันมีวาระมาตรา
อืม
สองเจ็ดสอง ร่างแก้รัฐธรรมนูญ
ใช่
ที่ก้าวไกลเขานำเสนอเอาไว้
เขาต้องคุยกันเรื่องนี้สิ
ต้องคุยนะแต่ปรากฏว่าพอเปิดประชุมมาคุณรังสิมันต์โรมสสก้าวไกลลุกขึ้นขอให้ที่ประชุม
ค่ะ
ทบทวนมติของตัวเองเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
อืม
เรื่องโหวตคุณพิธาซ้ำได้หรือไม่
อา
โดยไม่ต้องไปรอศาลรัฐธรรมนูญ
เรามาทบทวนกันเองในสภาดีกว่า
อาจารย์วันนอร์บอกไม่ได้ศาลให้เขาตัดสินไปก่อนเพราะเดี๋ยววินิจฉัยไปก็จะมีปัญหาอยากจะให้เข้าวาระ
อืม ค่ะ
สองเจ็ดสอง ในทันที เถียงกันไปเถียงกันมาสสก้าวไกลคุณโรมคุณไอติมขึ้นมาสวขึ้นมาพอพูดจบปุ๊บเรียกประชุมรวมๆแล้วเนี่ยไม่ถึงสองชั่วโมง
อา ชั่วโมงกว่า ๆ แหละอืม
อาจารย์วันนอร์บอกขอใช้อำนาจประธานรัฐสภาเลื่อนการประชุมรัฐสภาออกไปก็ค้างเติ่งอยู่แบบนั้น
ค้างอยู่อย่างงั้นเลย
งงกันเป็นไก่ตาแตกทุกคน
เฮ้ย ตอนที่อาจารย์ประกาศอะค่ะว่า ขอเลื่อนการประชุมมีเสียงฮือด้วยนะฮือเออ
ครับ ใช่ ตกใจไงไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยวมาไล่เรียงเหตุการณ์กันแต่ปรากฏว่าหลังจากที่อาจารย์วันนอร์เลื่อนการประชุมไปปุ๊บโซเชียลมีเดียทัวร์ลงอาจารย์วันนอร์เหมือนกันครับ
งงเลยอะ ค่ะ ค่ะ เดือดเลยนะคะ ลองรวบรวมมาสักนิดสักหน่อย คุณผู้ชมได้เห็นภาพค่ะ อะ โพสต์แรกนะ เขาบอกว่าวันก่อนปิดไมค์ วันนี้อยู่ๆก็ปิดประชุม ไม่ได้หวังให้ท่านเข้าข้างฝ่ายใดนะ แต่ขอให้ท่านเป็นกลาง คือเขาก็จะเรียกร้องหาความเป็นกลางนั่นแหละ ในฐานะที่เป็นพรรคที่สามผ่าทางตันน่ะนะคะ ประธานสภาจากประชาชาติ อะ ลาออกเถอะลุงไม่ไหวอย่าฝืน อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีนี่ผลของการที่บอกวัยวุฒิสำคัญมากกับตำแหน่งประธานสภา แต่เป็นอย่างนี้ นะคะ อันต่อไป เขาบอกว่าปิดสวิตช์ประธานสภากดปุ่มไหน
อืม
อืม เสียงต้านก็ค่อนข้างจะเยอะแหละ
ปกติประธานจะปิดไมค์ได้ใช่ไหม
เออ
อ่าพอจะจะปิด
<laughs> กดตุ่มไหนคะ
ปิดสวิตช์ประธานสภาก็เลยแซวว่ากดปุ่มไหน
เออ วันนั้นที่เคยฝันกันว่าดี วันนี้อาจจะผิดหวังก็ได้มาเป็นเพลงเลยนะ วันนั้นวันนี้
ครับ
แฮชแท็กวันนอ อะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าแล้วก็มีคำพูดที่อาจารย์วันนอร์เคยพูดเป็นคำคมก่อนหน้านั้นเนี่ยย้อนกลับขึ้นมาว่าเอ๊ะตอนนั้นเป็นแบบนั้นพอตอนนี้ในฐานะประธานรัฐสภา
อา อืม
อาจจะไม่ถูกใจ
ค่ะ
คนบางกลุ่มก็เลยวิจารณ์กันในโลกโซเชียลเนี่ยนะ